สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมชื่อลิงจักนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน ขอแนะนำหัวหน้าเด็กพี่ติดกิ๊
เย้
บ จักจัก
สวัสดีค่ะ พี่ติกิฟมาแล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องๆกันดีกว่านะคะ ว่าชื่ออะไรกันบ้าง ชื่ออะไรคะ
ฮะ อ๋อน่ารักจัง
ใจใสค่ะ
ใจใสค่ะ
เลย
ทางนี้ครับ
โจครับ
น้องโจครับ
ฮะ ชื่ออะไรครับ
ด้านนี้บ้าง ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ซันเดย์ครับ
ว้า
ซันเดย์ครับ
ว
น้องคิมค่ะ
ว้าวน่ารักน่ารักทุกคนเลย
น้องครีมค่ะโอเค เอ๊ะน้องๆ เห็นไหมคะว่าพี่ติกิฟเนี่ยแต่งตัวเป็นใคร
ทราบกันไหมครับ
ทราบไหม
ตำรวจจราจร
โอ้ จราจ
ตำรวจจราจร
ร โอ้
ถูกต้อง เย
เก่งจังเลยจักจัก้
เวลาที่เราใช้ถนนนะคะ จากบ้านไปโรงเรียนหรือจากโรงเรียนไปบ้าน
ฮ่า
โดยการเดินทางไปอีกที่หนึ่งสู่อีกที่หนึ่งทางบก
ฮ่า
เราจะต้องใช้ถนน
ถนนไปออกถนนกันจักจัก
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นพี่ลิงจักอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ
ฮะ อ้าว อ๋อ
เราได้ออกถนนแน่
จักจัก
แต่ก่อนอื่นเราต้องไปทำความรู้จักกับถนนกันก่อนเอาละค่ะน้องๆพร้อมไหม
พร้อมไหม
โอเคฝั่งนี้ล่ะพร้อมไหม
เย้
โอ้โหโอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เย้ไปเลยจักจัก้
เย
ช่วงรู้จักถนน
เอาละเด็กๆตอนนี้เราก็อยู่กันที่ถนนแล้วดูสิคะว่ามีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยหุยทางนู้นมีบ้านไม้สวยด้วย นี่และที่สำคัญนะสองข้างทางก็มีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยเห็นไหม
วันนี้พี่ติดกิ๊บจะอธิบายถึงถนนสองแบบ คือถนนในเมืองกับถนนชนบท ถ้าพร้อมแล้วเพื่อนๆไปฟังพร้อมกันเลยครับ
แบบแรกคือถนนในเมืองแบบนี้นะรถจะเยอะแยะมากเลยคันนั้นก็จะไปทางนู้นคันนู้นจะไปทางนี้เราจึงต้องมีสี่แยกไฟแดงไฟเขียวคอยกำหนดว่ารถทางไหนควรจะไปก่อนหรือทางไหนควรจะหยุดก่อนซึ่งคนที่ข้ามถนนก็ต้องรอสัญญาณไฟเหมือนกันถ้าเป็นไฟเขียวนะคะรถก็จะ ผ่านไปได้ แต่ถ้าเป็นไฟแดงรถหยุด เราถึงจะข้ามทางได้ และที่สำคัญก็คือเราต้องข้ามพร้อมผู้ใหญ่ถึงจะปลอดภัยที่สุด ใช่เพราะว่าเดี๋ยวรถชนและเวลาที่ข้ามถนนเราก็จะต้องข้ามในที่ที่ปลอดภัยซึ่งก็คือ
โหนต้นไม้ไปไงจักจักโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่
อ้าว
โถเอ้ยพี่ลิงจักนี่มั่วจริงๆเลยไหนน้องๆบอกพี่ลิงจักสิคะว่าต้องข้ามที่ไหนถึงจะปลอดภัยคะ
ไม่ใช่เหรอ ฮะ ฮะ อ๋อทางม้าลายเก่งจังเลย
เก่งมาก ทางม้าลายนะจะเป็นเส้นสีขาวๆเหมือนกับม้าลายนี่เลยเหมือนแบบนี้เลยใช่ไหมใช่ไหมแบบนี้ไหม
ฮะ ไหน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 
ไหนใครเคยข้ามทางม้าลายบ้าง ยกมือยกมือไหนนะโอ้ยเก่งมากเลยแต่ถ้าไม่มีทางม้าลายเราจะข้ามที่ไหนนะ
โอ้โห สะพานลอย
เย้
เย้ <laughs> จำได้แล้วนะครับเพื่อนๆจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายถ้าไม่มีทางม้าลายให้ข้ามตรงสะพานลอยนะครับจักจัก
เอาละน้องๆเก่งกันมากๆเลยแหมพอพูดถึงสะพานลอยแล้วเนี่ยมันก็ต้องมี music งั้นก็ต้องเต้นกันหน่อยไปเลย
สะพานลอยใช้ข้ามแทนทางม้าลาย สะพานลอยเราข้ามสะดวกสบาย สะพานลอยข้ามไปมาปลอดภัย ถนนรถควักไขว่ โปรดใช้สะพานลอย สะพานลอยใช้ข้ามแทนทางม้าลาย สะพานลอยเราข้ามสะดวกสบาย สะพานลอยข้ามไปมาปลอดภัย ถนนรถควักไขว่ โปรดใช้สะพานลอย สะพานลอยใช้ข้ามแทนทางม้าลาย สะพานลอยเราข้ามสะดวกสบาย สะพานลอยข้ามไปมาปลอดภัย ถนนรถควักไขว่ โปรดใช้สะพานลอย สะพานลอยใช้ข้ามแทนทางม้าลาย สะพานลอยเราข้ามสะดวกสบาย สะพานลอยข้ามไปมาปลอดภัย ถนนรถควักไขว่ โปรดใช้สะพานลอย
รู้จักถนนในเมืองกันแล้ว คราวนี้เพื่อนๆตามพี่ติดกิ๊บไปดูทางหลวงชนบทกันบ้างนะครับ
เอาล่ะน้องๆ ตอนนี้พี่ติกกี้พาน้องๆมาอยู่ที่ถนนชนบท
จักจัก ฮะ ว้าว
ถนนที่เนี่ยรถไม่เยอะเหมือนในเมืองนะคะดูสิอุ้ยดูเดี๋ยวน้องๆถอยลงมาถอยลงมา
โอ้ ว้าว ไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊ก
แม่ไก่กำลังพาลูกไก่เดินไปแล้วไหนทำท่าซิทำท่าตามไก่ทำไง
ไก่กุ๊กกุ๊ก เก่งจังเลย ฮะ
ป๊อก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 เอ้ยเก่งมากเก่งมากถนนที่นี่นะคะบางแห่งก็เป็นลูกรังเราก็จะเห็นรถอีแตน
ว้าวรถอีแตนจักจัก
รถกระบะ
ว้าวรถกระบะ
แล้วก็มีจักรยานของชาวบ้าน
โอ้ รถจักรยานไปด้วยไปด้วย
แล้วก็มีต้นไม้
อ๋อใช่มีต้นไม้ด้วยเต็มไปหมดเลยซึ่งบางทีเราก็จะเจอนี่ค่ะพี่เป็ด
ฮะ
พี่ไก่
อ้อ
พี่คนเย้ยพี่คนใช่ไหมแล้วก็พี่วัว ก็พี่ควายด้วย โอ้ เอ๊ะแล้วน้องๆเนี่ยเคยเห็นสัตว์อย่างอื่นอีกไหมคะไหนฮะเห็นอะไร
เห็นพี่หมาครับ
อ๋อพี่หมา
พี่หมาไหนหมาทำเสียงไงเดี๋ยวหมาห้องห้องใช่ไหมห้องห้องโอ้
ห้องห้อง
ใช่ใช่ เอ้ยเหมือนเก่งมากเอาไหนคนต่อไป
พี่ลิงค่ะ
เห็นพี่ลิงเอาลิงอะทำยังไงอะ เจี๊ยกเจี๊ยกเอ้ยเหมือนงี้ไหมใช่ไหมเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกอ่ะคนต่อไปเลย
เห็นช้าง
โอ้เห็นช้างด้วย
เห็นช้างเอาช้างมียังไงมีหูใหญ่ๆใช่ไหมมีงวงยังไงมีงวงอย่างนี้ป่ะใช่ไหม
นี่
ไหนน้องโจทำท่าช้างท่าช้างไง เก่งมากโอ้โหเอ๊ะแล้วพี่ลิงล่ะเคยเห็นอะไร
เก่งจังเลย
เคยเห็นอะไรพี่ลิง
คือ เห็นนกที่โบยบินบนท้องฟ้า
อ้าวเด็กๆมองบนฟ้าสิโอ้
โอ้ว้าว ฮะ
นั่นไงโอ้ใช่
เห็นนกบิน
เห็นนกบินใช่
ฮะ โอ
โอ้โห 9 ตัวเลยเนาะหูเยอะมาก
้ เห็นไหมเห็นไหมมีนกบินหลายตัวเลย
เอ๊ะน้องๆคะถ้าสมมุติว่าไม่มีทางม้าลายกับสะพานลอยเราจะข้ามถนนได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ก็ข้ามสะพาน
ไม่ไงถ้าเราไม่มี
ใช่มองซ้ายมองขวาจักจัก
ใช่ไหนทำยังไงนะมองทางซ้ายไหนมองซ้ายอ้าวแล้วยังไงมองทางขวา
มองซ้ายจักจัก มองขวาจักจัก
แล้วก็ถ้าไม่มีรถเราถึงจะ
ข้ามได้
ข้ามได้ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆเย้
เย จักจัก ใช่แล้วครับเพื่อนๆถ้าไม่มีทางม้าลายแล้วก็ไม่มีสะพานลอยด้วยเราต้องมองซ้ายมองขวาก่อนค่อยข้ามถนนนะครับถ้าจะให้ดีต้องให้ผู้ใหญ่พาข้ามครับ